สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์นะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้พามาชมงานติดตั้งเบาะหุ้มเสากันกระแทกนะครับเป็นโดมอาคารของทางโรงเรียนนะครับ พื้นที่ด้านหลังก็จะเป็นนะครับเป็นเสาอาคารต้นใหญ่ๆเลยนะครับโอเค ตอนนี้ครับที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นเบาะหุ้มเสากันกระแทกนะครับ ที่เราผลิตกันมานะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยนะกันกระแทกนะครับ ทั้งหมด 4 ด้านเลยนะครับโอเค เดินตามนะครับ ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ตามสเปคงานของลูกค้าตัวนี้จะเป็นผ้าใบกันน้ำนะทนแดดทนฝนนะครับ ลูกค้าก็สามารถสั่งผลิตได้ตามสเปคหน้างานเลยนะครับ บางส่วนเราก็ต้องมาประกอบกับหน้างานนะครับ เพราะว่าเสาแต่ละต้นเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ เราก็มายิ่งประกบกับหน้างานนะโอเคเดินไปตามมันเลยครับ อันนี้เสาเสร็จแล้วนะครับ สแกนพื้นที่รอบๆรอบนึงเลย นะครับพื้นที่รอบๆ แล้วก็ เป็นลานอเนกประสงค์นะครับ ไอตัวนี้ตัวเสา ก่อนจะติดตั้งบอร์ดนะครับ อันนี้เราก็มาเชื่อมโครงเหล็กให้มันแน่นหนานะครับ แล้วก็ยึดเพื่อความแข็งแรงทนทานและใช้งานได้ยาวนานนะครับ ตัวนี้เรา เดี๋ยวประกอบตัวเบาะเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้หน้างานก็จะเป็นเสาโดมทั้งหมด 12 ต้นนะครับ ก็น่าจะใช้เวลา 2 วันในการติดตั้งนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ @s.pornchai1983 หรือโทรมาที่ 098-552-6512 ได้เลยนะครับ ทางบริษัทรับผลิต และติดตั้งเบาะหุ้มเสาเบาะติดผนังเบาะรองพื้นกระแทกทุกชนิดนะครับพังภายในร่มกลางแจ้งกลางแจ้งนะครับ รับติดตั้งงานทั่วประเทศนะครับ ประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโอเค เราเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปหลังจากที่เราติดตั้งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ